สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผม Zzznerd อีกเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเข้าสู่ในซีรีส์เล่าเรื่องหุ้น The Series ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปก่อนก็คือเล่าถึงหุ้น Merck นั่นเอง ที่เกี่ยวกับยารักษาโรคมะเร็ง ก็ถ้าคลิปนี้ on air ไปก็คงเป็นเพื่อนๆก็คงรู้แล้วว่าผมได้ตัด Merck ออกจาก กองมรดกผมเรียบร้อย คือผมมีสาเหตุเนาะ ผมก็ได้เล่าไปแล้วว่าที่ผมตัดออกเพราะอะไร เพราะผมต้องการที่จะลดสัดส่วนพอร์ตให้มันน้อยลง เพราะว่างบผมไม่ได้ งบผมมีจำกัดประมาณนั้น ครับผม ก็เรามา พูดถึง หุ้น Abbv หรือว่าตัวย่อก็คือ ABBV กันเนาะ เอามา พูดถึงภาพรวมของหุ้นก่อน หุ้น Abbv เนี่ย คือเขาเป็นหุ้น เป็นบริษัทในกลุ่มชีวเภสัชที่เขามีชื่อเสียงในด้านการพัฒนายาและเทคโนโลยีทางการแพทย์ เช่นยาฮิวไมร่า ยานี้เป็น ใช้รักษาโรคภูมิแพ้ตัวเองครับ หรือว่าโรคพุ่มพวง ถ้าคนไทยรู้จักก็อาจจะรู้จักนักร้องที่ชื่อว่าคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ ที่เขาเป็น โรคภูมิแพ้ตัวเอง แล้วก็แอมบรูวิก้า ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ ขออภัย ถ้าผมอ่านชื่อผิด แอมบรูวิก้าเนี่ยเขาเป็นยาที่ใช้รักษาโรคมะเร็ง มีลักษณะการดำเนินธุรกิจที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับในหุ้นนี้ แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวด้วย การวิเคราะห์ในพื้นฐาน ผลิตภัณฑ์หลักของเขาเนี่ยต้องมาพูดถึงผลิตภัณฑ์หลักก่อน ผลิตภัณฑ์หลักของเขาเนี่ยก็คือยาฮิวไมร่า ซึ่งเป็นยาที่มีรายได้สูงสุด ของบริษัทในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนาะ ถึงแม้ว่ายาฮิวไมร่าเนี่ยกำลังจะหมดสิทธิบัตร ในตลาดบางประเทศ ไอ้กำลังจะหมดไอ้ที่เนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2023 หรือว่าเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนเนาะเป็นต้นมา แต่ว่า Abbv เนี่ยเขามีแผนในการที่จะทดแทนรายได้จากยาฮิวไมร่าด้วยการผลิตยาชนิดใหม่ๆ ต้องบอกก่อนว่าบริษัทยาอะไรเงี้ย คือเขาจะมีพวก เงินวิจัย R&D ทำ R&D ก็คือทำ Research and Development เนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะมาก เขาก็สร้างยาหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา เช่น ไอ้ Rinvoq ถ้าผมอ่านไม่ผิด แล้วก็ Skyrizi ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะผมขออภัย เป็นยารักษาโรคภูมิต้านตนเอง แล้วก็โรคสะเก็ดเงิน แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์หลักเนี่ยการพัฒนาและการออกผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของบริษัทในระยะยาวเนาะ แล้วก็ Abbv เนี่ยเขามีการซื้อ Allergan เมื่อปี 2020 เพื่อเพิ่ม portfolio ของ Abbv โดยเขาจะเพิ่มธุรกิจด้านความงามมาด้วย พวกโบท็อก แล้วก็การดูแลสุขภาพ ด้านตา ซึ่งมันจะช่วยลดความเสี่ยงหรือกระจายความเสี่ยงและสร้างรายได้จากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านการรักษาโรค ต่างๆ โรคเกี่ยวกับสุขภาพตา ด้านความงามก็คือพวกโบท็อก กำไรและการเติบโตล่ะ ถึงแม้ว่าบริษัทเนี้ย ในระยะสั้นเนี่ยอาจเห็นผลกระทบหรือการหมดสิทธิบัตรของยา ซึ่งผมบอกเลยว่าบริษัทที่เกี่ยวกับยาเนี่ยมันจะมีเรื่องการหมดสิทธิบัตร อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าในระยะยาวของบริษัทเนี่ยเขาก็มียาที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นก็คือ Rinvoq กับ Skyrizi รวมถึงธุรกิจจากการซื้อ Allergan ช่วยให้บริษัทสามารถรักษาการเติบโตได้ด้วย แล้วก็ปัจจัยทางการเงินเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Abbv เนี่ยเขามีกระแสเงินสดที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถสร้างปันผลได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมันจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนด้วย แล้วก็ อันเนี้ยเขาก็มีการใช้หนี้เพื่อการซื้อกิจการ Allergan แต่ว่าหนี้สินที่มีเนี่ย อัตราดอกเบี้ยมันค่อนข้างที่จะต่ำ ส่งผลช่วยให้บริษัทสามารถจัดการหนี้ได้นะครับผม แล้วก็การวิเคราะห์เชิงเทคนิคข้อ 2 ก็คือการวิเคราะห์เชิงเทคนิค หุ้น Abbv เนี่ยปัจจุบันเนี่ย มีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะผันผวน เนื่องจากการหมดสิทธิบัตรของยา Humira เนาะ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องนักลงทุนอย่างเราๆเนี่ยอาจจะต้องติดตามผลการพัฒนายาของบริษัทในตลาดที่ไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิบัตรด้วย รวมถึงการเติบโตของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่บริษัทได้มีการวางแผนไว้ แล้วก็เรื่องของความเสี่ยง ความเสี่ยง อย่างแรกก็คือการแข่งขันจากผลิตภัณฑ์ เพราะว่าอะไร เมื่อ Humira เนี่ยสูญเสียสิทธิบัตร บริษัทต้องแข่งขันกับยาสามัญ ที่อาจจะมีราคาถูกกว่า Humira เช่นอาจจะเป็นยาที่รักษาโรคมะเร็งเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีราคาถูกกว่า Humira อย่างที่ 2 การพัฒนายาอย่างต่อเนื่องเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าบริษัท Abbv เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นบริษัทเดียวในโลกที่ทำเกี่ยวกับยาเนาะ มันก็จะมีบริษัทอื่นๆที่มีการพัฒนายามาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนายาตัวใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน และที่สำคัญคือเงินทุนในการวิจัยเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้สูง แล้วก็มันยังไม่ใช่ตัวการันตีด้วยนะครับว่า เมื่อคุณพัฒนาไปแล้ว คุณวิจัยไปแล้ว มันจะประสบความสำเร็จด้วยถูกไหม ข้อที่ 3 ผลกระทบจากเศรษฐกิจและกฎระเบียบ การเปลี่ยนแปลงของนโยบายทางการเงิน แล้วก็กฎระเบียบในตลาดยาเนี่ยอาจจะส่งผลต่อ การดำเนินงานของบริษัท แล้วก็ถ้าเกิดเรามาสรุปทั้งหมดก็คือ หุ้น Abbv เนี่ยผมมองว่ายังคงเป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตระยะยาว จริงๆอ่ะผมมองไปอยู่ 250 ถึง 300 เหรียญนุ่น เอาจริงๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการขยาย portfolio ผ่านการซื้อกิจการของ Allergan อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็น สิ่งสำคัญมากของ Allergan เนี่ย และการพัฒนายาที่มีศักยภาพสูง แต่ด้วยความที่ เราก็ต้องเผชิญกับความท้าทายจากการสูญเสียสิทธิบัตรของ Humira อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าตัว Humira เนี่ยเป็นยาที่ สร้างเขาเรียกไงครับ สร้างกำไรได้ดีที่สุดของบริษัทเขา ซึ่งผมมองว่าการสูญเสียสิทธิบัตรของ Humira เนี่ยมันอาจจะเป็นผลในอนาคตมันอาจจะส่งผลกระทบ ในระยะสั้น ถึงแม้จะมีการเตรียมตัวที่ดีในการทดแทนรายได้จากผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนาะ แต่ว่าการลงทุนใน Abbv เนี่ยควรมีการติดตามผลประกอบการ แล้วก็แผนการพัฒนายาของบริษัทอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม ประมาณนี้ สำหรับการวิเคราะห์หุ้น Abbv คร่าวๆ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นภาพที่ผมไป แคปมาจากตัวของ Seeking Alpha ซึ่งเป็นเว็บที่ผมใช้Seeking Alpha เว็บนี้เป็นเว็บที่ผมใช้ดูพวกงบปันผลต่างๆ ดู เปอร์เซ็นต์การเติบโตอะไรเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเขาบอกว่า เนี่ยอันเนี้ยปีหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดของ Abbv เนี่ย Abbv นี่โตค่อนข้างที่จะเยอะเลยจากปี 2023 ถึง 24 เนาะ โตขึ้นมาค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะสำหรับผม แล้วก็มาดูเกี่ยวกับปันผลของ Abbv Abbv เนี่ยมีจ่ายเปอร์เซ็นต์การปันผลอยู่ที่ 3.64% นะครับ ปันผลต่อปีเนี่ยเขาได้เป็นรายไตรมาสเนาะก็คือจะได้ไตรมาสละ 1.64 เหรียญ ใน 1 ปีก็จะได้ 6.56 เหรียญ Payout ratio 57.67% ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างที่จะ safe นะ ถ้าไม่เกิน 60 เนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัว payout ratio เนี่ยมันก็หมายความว่า ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือ บริษัททำกำไรได้100 บาท เขาเอา 57.67 บาทเนี่ย มาจ่ายปันผลให้เรา ที่เหลือเอาไปไหนล่ะ ที่เหลืออีกประมาณ 40 กว่าบาทเนี่ย เขาจะเอาไป RD ต่อ หรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อทำให้บริษัทเนี่ย ส่งผลให้บริษัทเจริญเติบโตขึ้น 5 year growth rate 7.69% Dividend growth โตมา 11 ปีนะครับ มีการเติบโตของปันผลอย่างต่อเนื่อง แล้วผมมองว่าข้อดีของหุ้นเนี้ยที่ผมมองคือราคามันค่อนข้างที่จะถูกกว่าหุ้นอื่น ให้ Dividend Yield เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าหุ้นอื่นๆด้วย แล้วก็นี่นะครับ Dividend Frequency ก็คือเป็น quarterly ก็คือเป็นรายไตรมาสก็คือ 4 เดือนครั้งหนึ่งประมาณนั้น ก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับในซีรีส์ออมหุ้น The Series ของเรานั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรืออะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วที่สำคัญก็คือกด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมด้วย ช่อง Zzznerd Investor สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ